และหลายๆคนสงสัยใช่ไหมล่ะครับว่าสาวๆได้ไปงานเลี้ยงอาหารที่พระราชวังบักกิงแฮมในลอนดอนได้อย่างไร ผมจะเล่าให้ฟัง Netflix Premium เดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท สมัครง่ายชัดตาแตกแบบ โฟร์ เค Ultra เอช ดี จาก NF Theater ที่จะทำให้คุณนั้นอินและก็ฟินเข้าถึงอารมณ์ด้วยความละเอียดแบบชัดมาก โฟร์ เค เมโซมีทั้งสารคดีหนังอนิเมะและการโชว์หรือแม้แต่ซีรีส์กับฟินคักฟินแน่ปานมาเล่นในสูเบิงพุนละทำวันนี้ดูไม่จบวันหน้ามาดูต่อก็อย่างได้ ประวัติไม่มีการหายวุ้ยแถมมีแอดมินดูแลตลอดอายุการใช้งาน สามารถยกเลิกได้ตลอดตลอด ไม่มีสัญญาผูกมัดมาคนเดียวก็สมัครได้ใช้เพียงแค่ ไอ ดี ไลน์เท่านั้น และพิเศษสุดสำหรับใครที่มาจากช่อง ARAI CHANAL นะครับ สิ้นเดือนปุ๊บลุ้น ห้าหมื่น บาท กับกิจกรรมได้เลยฟรีๆ เท่านั้นยังไม่พอสายเกมเมอร์ อาร์ โอ วี สวัสดีซุมเจ้า เน้นป้อมไม่เน้น kill ก็มีสิทธิ์ถูกขานชื่อซูฮกจากนักพากย์ในตำนาน อย่างวินซี่มาวินมาแวะ และซันวาวในการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ของ อาร์ โอ วี ห้า วี ห้า อีกด้วยจ้ะ สอบถามหรือสนใจสมัครคลิกลิงก์ใต้คลิปด้านล่าง หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ
I, I applaud Jennie, Jisoo, Lisa and Rosé, better known collectively as Blackpink, for their role in bringing the message of environmental sustainability to a global audience as ambassadors for the U K's presidency at COP twenty-six, and later as advocates for the U N Sustainable Development Goals.
เนื่องในโอกาสครบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ปีของการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างเกาหลีใต้และสหราชอาณาจักร ประธานาธิบดียุนซอกยอนของเกาหลีใต้จะเยือนสหราชอาณาจักรอย่างเป็นทางการพร้อมกับภรรยาคิมกอนฮีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และในครั้งนี้เองนะครับพระเจ้าชายชาวที่สามนะครับจะทรงเลี้ยงต้อนรับประธานาธิบดีเกาหลีใต้รวมถึงแขกเหรื่อทั้งสองชาติกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คนในฐานะแขกของรัฐบาลที่พระราชวังบักกิงแฮมด้วยพระองค์เอง ซึ่งนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ทรงราชาภิเษกนั่นก็คือหลังสถาปนาเป็นพระมหากษัตริย์นั่นเองครับ และแบล็คพิงค์เองนะครับทั้ง สี่ คนไม่ว่าจะเป็นจีซูเจนนี่โรเซ่หรือว่าลิซ่าได้รับการเชิญจากรัฐบาลอังกฤษโดยตรงแบบไม่ผ่านรัฐบาลเกาหลีใต้ อันนี้คือข่าวลือนะครับย้ำว่าเป็นข่าวลือ รัฐบาลของอังกฤษเนี่ยครับเชิญแบล็คพิงค์โดยตรงไม่ผ่านรัฐบาลเกาหลีใต้ ไม่ใช่ว่าแบล็คพิงค์นั้นเป็นวงรองที่วงอื่นคนไม่เต็มเลยไม่ได้ไปก็เลยให้แบล็คพิงค์ไปแทน ไม่ใช่นะฮะ ที่คุยกันในเน็ตแบบนี้คือไม่ใช่นะครับ จะมาด้อยค่าคนอื่นให้อยู่เหนือจักรวาลมันไม่ดีนะตัวเธอ ที่เขาเชิญแบล็คพิงค์โดยตรงไม่ผ่านรัฐบาลนะครับ ส่วนหนึ่งก็อาจจะเพราะว่าเคยเห็นความไม่เป็นงานของรัฐบาลเกาหลีใต้มาแล้วในช่วงครั้งหนึ่งที่ผ่านมา ที่เป็นงานระดับชาติในการเชื่อมความสัมพันธ์สหรัฐอเมริกาและก็เกาหลีใต้ ในรอบ สิบสอง ปี ในการเฉลิมฉลองครบรอบ เจ็ดสิบ ปี ในการเป็นพันธมิตรระหว่างเกาหลีและก็สหรัฐที่ทำเนียบขาวของสหรัฐอเมริกา ที่ได้เชิญแบล็คพิงค์ไปร่วมงาน และก็ได้เชิญเลดี้กาก้าไปด้วย ซึ่งกะว่าจะให้เป็นไฮไลท์ของงานในการเลี้ยงช่วงค่ำโดยคำเชิญนี้เองนะครับถูกเชิญโดยจิลไบเดนภรรยาของโจไบเดนประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาคนปัจจุบัน แต่ทว่าเรื่องดังกล่าวนะครับถูกส่งไปตั้งแต่มกราส่งไปเรื่อยๆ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 หกฉบับ หัวหน้าความมั่นคงของเกาหลีใต้เนี่ยเพิกเฉยไม่สนใจเลยเรื่องนี้จนเขาบอกว่าเอาวงอื่นไปแทนหรือเปล่าเอาเนี่ยไปแทนหรือเปล่าอันนี้ไปแทนหรือเปล่ามันมีอะไรในกอไผ่หรือเปล่า ตอนนั้นลือกันให้แซดถล่มกันยับเลยทีเดียว สุดท้ายนะครับหัวหน้าคนดังกล่าวก็ประกาศลาออกเพื่อรับผิดชอบกับเรื่องนี้ เพราะตอนนั้นเองนะครับโอ้โหประธานาธิบดียุนซอกยอนเนี่ยครับของเกาหลีใต้รู้สึกโมโหมากที่มีเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้น และนั่นเองนะครับก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่อังกฤษเลือกที่จะเชิญโดยตรงไม่ผ่านรัฐบาลก็เป็นได้ครับโดยประธานาธิบดีนะครับยุนซอกยอนของเกาหลีใต้นะครับพร้อมภรรยามีกำหนดเดินทางเยือนอังกฤษอย่างเป็นทางการ ซึ่งจะมีการต้อนรับจากรัฐบาลและก็กษัตริย์ของอังกฤษอย่างเต็มรูปแบบ โดยจะเข้าร่วมงานเลี้ยงอาหารค่ำรับรองของสมเด็จพระราชาธิบดีชาร์ลที่ สาม และสมเด็จพระราชินีคามิลา รวมถึงนายกรัฐมนตรีของอังกฤษเพื่อกระชับความร่วมมือเรื่องการค้าเสรี เนื่องจากรัฐบาลอังกฤษเล็งเห็นว่าเกาหลีใต้นั้นมีความสำคัญในการร่วมมือระดับสากลและภูมิภาคอินโดแปซิฟิกและขอพูดถึงประธานาธิบดีของเกาหลีใต้คนนี้นิดนึงครับเขามาด้วยความแบบอืมดุดันไม่เกรงใจใครเป็นประธานาธิบดีคนล่าสุดของเกาหลีใต้คนที่ สิบสาม สังกัดพรรคพลังประชาชน เขานั้นเป็นนักกฎหมายและก็เคยเป็นหัวหน้าอัยการที่ตัดสินเอาผิดประธานาธิบดีหญิงคนแรกของเกาหลีใต้ที่ชื่อว่าพักกินฮเย ประธานาธิบดีเกาหลีใต้คนที่ สิบเอ็ด ซึ่งเธอนั้นเป็นลูกสาวของอดีตประธานาธิบดีพักจุงฮี ประธานาธิบดีเกาหลีใต้คนที่ สาม ในข้อหาใช้อำนาจในทางมิชอบ โดยเขาเป็นคนตัดสินเลยว่าให้จำคุกเป็นเวลา ยี่สิบ ปี จากความผิด สิบหก ข้อหา และเป็นคดีทุจริตรับสินบนที่โด่งดังมากๆ เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานี้เอง และด้วยความที่เขานั้นเป็นคนกล้าต่อกรกับนักการเมือง และก็ได้รับฉายาว่าโดนัลด์ทรัมป์แห่งเกาหลีใต้ในเวลาต่อมา ก็เรียกว่าเป็นคนหนึ่งที่เด็ดขาดเลยทีเดียวครับ เรากลับมาที่บักกิงแฮมกันต่อครับ สมเด็จพระเจ้าชาร์ลที่สามนะครับออกมาต้อนรับแขกเหรื่อ แล้วก็มีการสนทนากับสมาชิกแบล็คพิงค์ในฐานะแขกด้วยอย่างเป็นกันเอง เรียกว่าทรงพระเอ็นดูเลยทีเดียว เท่านั้นยังไม่พอนะครับคุณผู้ชม สมเด็จพระเจ้าชาร์ลที่สามนะครับทรงดำรัสถึงแบล็คพิงค์ในช่วงที่จะเริ่มรับประทานอาหาร มีใจความว่าเป็นสิ่งที่น่ายินดีที่ได้เห็นคนเกาหลีเจเนอเรชันใหม่เข้ามามีบทบาทในสังคมมากขึ้นข้าพเจ้าขอชื่นชมเจนนี่ จีซู โรเซ่ และลิซ่าหรือที่รู้จักกันดีในนามแบล็คพิงค์สำหรับบทบาทของพวกเธอในการสื่อสารเรื่องความยั่งยืนของสิ่งแวดล้อมแก่ประชาคมโลกในฐานะทูตด้านการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ อีกทั้งยังได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติอีกด้วย เรารู้สึกชื่นชมที่พวกคุณนั้นให้ความสำคัญกับเรื่องเหล่านี้ไปพร้อมๆกันกับ
It is especially uh, inspiring to see Korea's
การเป็นซูเปอร์สตาร์ระดับโลก
younger generation. I applaud Jennie, Jisoo, Lisa and Rosé.
ซึ่งในระหว่างที่คิงชาวเนี่ยนะครับกำลังตรัสอยู่ก็เรียกชื่อเจนนี่จีซูโรเซนและกาลิซ่าสาวๆนะครับหันกันขวับแคบขวับแคบเลยแบบอืมอืมอืมตื่นเต้นและก็ดีใจมากที่ได้ยินการเอ่ยถึงจากคิงชาวเอาจริงๆนะครับท่านจะทรงตรัสว่าแบ็คพิงก็ได้แต่พระองค์ทรงเห็นความสำคัญของชื่อแต่ละคนมากๆก็เลยเอ่ยถึงสมาชิกทุกคนด้วยและยิ่งตอนที่พระราชทานเหรียญอิสริยาภรณ์นี่แบบว่าพระเจ้าชาวที่สามเนี่ยนะครับทรงเป็นกันเองกับแบ็คพิงมากมีการสนทนาแล้วก็ทรงพระเอ็นดูไม่รู้ว่าใช้คำยังไงพูดไม่ถูกโดยหลังจากที่สมเด็จพระเจ้าชาวที่สามนะครับหลังตรัสไปแล้วนะครับก็ถึงเวลาอาหารค่ำที่พระองค์และก็พระราชินีทรงจัดเลี้ยงในฐานะแขกของรัฐบาลพร้อมกับการบรรเลงจากวงดุริยางค์ของพระราชวังซึ่งเล่นเพลงตดูตดูด้วยอะไรด้วยก็ว่ากันไปและนอกจากนี้จานชามช้อนส้อมที่นำมารับแขกในงานก็คือชุดอาหารที่ทำขึ้นในศตวรรษที่สิบเก้าประดับด้วยทองคำแท้และนอกจากนี้แล้วนะครับลิซ่าก็ยังมาอัปเดตบน ไอ จี ด้วยนะครับเป็นภาพโพสต์สวยๆที่ไปงานเลี้ยงอาหารค่ำที่บักกิงแฮมด้วยแต่ละภาพคือสวยบ้า ในจีนคนบางกลุ่มที่ทั้งกดทั้งเหยียบทั้งแบนแต่ว่าแท็กของลิซ่าก็แตกแตนเช่นเดิมครับอารมณ์คือเกลียดนะแต่ฉันก็อยากดูวันแรกนะครับติดเทรนด์บนเวยป๋ออันดับหนึ่งวันต่อมาวันที่สองก็คือกลับมาติดเทรนด์อีกคือติดแล้วติดอีกพูดกันข้ามวันข้ามคืนเลยทีเดียวครับมีการอ่านเป็นร้อยๆล้านครั้งขนาดพากัน report จน account น้องปิวไงล่ะทีนี้เจอความปังโปรเย่อิมแพควัตานาเบะคูริโกะอายิโนโมโตะเข้าไปเกลียดเธอแต่ก็ส่องเธอตามอ่านอยู่ไม่ขาดจนแฟนๆชาวจีนนะครับบอกว่าปากบอกว่าเกลียดแต่ก็สารแนอยู่มิขาด
สนุกกันไหมคะ
เรื่องนี้เองนะครับสื่อเกาหลีใต้เองก็เอาไปเขียนข่าวด้วยเอาไปเขียนแซะเลยเพราะว่าลิซ่านั้นขึ้นเทรนด์บนเวยปอนี่สองรอบเลยแล้วก็เป็นกระแสมากๆจริงๆนะในเกาหลีก็เป็นกระแสมากๆนะครับข่าวของลิซ่าในบนเนเวอร์คือเยอะมากสื่อเกาหลีใต้นะครับเอาเรื่องที่ลิซ่าถูกแบน account ที่จีนเอาไปเขียนแซะเบาๆด้วยประมาณว่าขนาดไล่เธอออกจากจีนไปแล้วแต่การค้นหาบนเวยปอก็ยังติดอันดับหนึ่งอยู่ยังไงแฟนๆชาวจีนก็ไม่อาจขาดแบ็คพิงได้จริงๆอันนี้คือสื่อเกาหลีใต้เขาฟาดไปอย่างนี้เลยสื่อบอกว่าโดยเฉพาะลิซ่านะครับที่ใส่ชุดสีฟ้าอ่อนได้รับความสนใจอย่างมากบนเวยป๋อมีผู้เข้าชมมากกว่าหนึ่งร้อยสิบล้านครั้งและติดอันดับหนึ่งบน Hot Search ของเวยป๋ออีกด้วยซึ่งเรื่องนี้นะครับถึงแม้ว่าจะบัญชีทางการของลิซ่านั้นจะถูกลบออกไปอย่างกะทันหันเนื่องจากว่าผิดข้อตกลงชุมชนบนเวยป๋อโดยเรื่องนี้เอง ซี เอ็น เอ็น ในสหรัฐอเมริการวมถึง บี บี ซี ในสหราชอาณาจักรลงความเห็นว่าสาเหตุของการลบ account นั้นเป็นผลมาจากการที่ลิซ่านั้นไปแสดง Crazy Horse ของเธอที่ฝรั่งเศสอันนี้คือสื่อเกาหลีใต้เขาเล่นอย่างนี้ป่านนี้ผมไม่รู้ว่าแอนตี้พวกนั้นจะอกแตกตายไปแล้วหรืออย่างไรที่เห็นแท็กของลิซ่าขึ้นอันดับหนึ่งในสองวันติดในหมวดบันเทิงบนเวยปัวหมวดนี้นะครับบันเทิงนี้นะครับมีคนโอ้ดารานักร้องของจีนก็เพียบมีเป็นพันๆหมื่นๆคนแต่ลิซ่านี่ขึ้นอันดับหนึ่งได้ก็ไม่ธรรมดาแล้วเออคือเลอค่ามากจะบอกว่าในจีนลิซ่าไม่ได้ดังเฉพาะในกลุ่ม เคป๊อปนะครับเธอนั้นดังในระดับดาราจีนทั่วไปเลยทีเดียวคือดังเป็นวงกว้างเดี๋ยวผมจะเทียบให้ฟังแล้วกันจะได้เห็นภาพชัดๆอันนี้ไม่ได้เปรียบเทียบหรือว่ากดขี่ใครบนเวยปอเนี่ยนะครับถ้าแท็กไหน ที่เป็นกระแสที่ขึ้น hot search นะครับปกติแล้วจะมีคนอ่านหลักแสนถึงหลักล้านแต่ของลิซ่าเนี่ยร้อยล้านเธอแตะระดับร้อยล้านตลอดเวลาขึ้น hot search ดังเป็นวงกว้างจริงๆทั้งที่ลิซ่านั้นไม่ได้ไปจีนมาหลายปีแล้วนั่นแสดงให้เห็นว่าลิซ่านั้นเธอติดลมบนที่จีนไม่ว่าจะทำอะไรเธอนั้นก็จะมีกระแสที่จีนทุกอย่างจบวันที่ ยี่สิบเอ็ด ผ่านไปนะครับในวันที่ ยี่สิบสอง กันต่อในวันที่ ยี่สิบสอง นะครับสมาชิก blackpink ได้เข้ารับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันวิเศษยิ่งแห่งจักรพรรดิคือเครื่องราชอิสริยาภรณ์สำหรับคณะอัศวินของราชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญโดยผู้ที่จะได้รับนะครับก็เป็นผู้ที่ล้วนแล้วเป็นผู้ที่มีส่วนร่วมไม่ว่าจะเป็นแขนงศิลปะวิทยาศาสตร์รวมถึงการทำงานกับองค์กรการกุศลและสวัสดิการหรือการบริการสาธารณะนอกราชอาณาจักรเครื่องราชเหล่านี้นะครับสถาปนาขึ้นโดยสมเด็จพระเจ้าจอร์จที่ห้าแห่งสหราชอาณาจักรเมื่อวันที่สี่มิถุนายนปี หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด โดยมีลำดับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ห้าชั้นด้วยกัน จี บี อี เค บี อี หรือ ดี บี อี แล้วก็จะมี ซี บี อี โอ บี อี และก็ เอ็ม บี อี ด้วยครั้งนี้นะครับ Blackpink ได้รับเครื่องราชชั้น เอ็ม บี อี ซึ่งเครื่องราชนี้เองนะครับ Blackpink ถือว่าเป็น K-pop วงแรกในประวัติศาสตร์ที่ได้รับเครื่องราชดังกล่าวและเป็นนักร้องลำดับที่สามต่อจาก The Beatles ที่ได้รับเมื่อปี หนึ่งเก้าหกห้า และก็ Adele ที่ได้รับเมื่อปี สองพันสิบสาม และ Blackpink ได้รับในปี สองพันยี่สิบสาม ปีล่าสุดนี้เองและนอกจากนี้แล้วนะครับลิซ่าเองก็คือคนไทยคนที่สี่ที่ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์โดยก่อนที่สมเด็จพระเจ้าชายชาลที่สามนะครับจะเข้ามาพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์นะครับสาวๆทุกคนนั้นก็ไปรอแต่ละคนนั้นก็มีสีหน้าที่ประหม่าดุกดิกดุกดิกดุกดิกตะมุตะมิกันเป็นระบบมากสื่อก็ดีดีซูมหน้า close up เข้าใกล้ๆอย่างจังแต่พอสมเด็จพระเจ้าชายชาลที่สามนะครับเสด็จเข้ามาทุกคนก็ยิ้มแย้มทันทียิ่งพระองค์เองนะครับตรัสกับ member ทุกคนก็สร้างความปลาบปลื้มและก็ความสุขให้กับทุกคนเลยทีเดียวครับและในวันที่ไปรับเครื่องราชอิสริยาภรณ์นี้เองนะครับลิซ่าใส่ชุดแบรนด์ไทยแบรนด์อาสวาหากใครจำไม่ได้หรือว่าไม่รู้นะครับว่าเป็นแบรนด์อะไรก็คือแบรนด์ชุดไทยที่ลิซ่าใส่ใน เอ็ม วี ลาลิสาตอนที่นั่งตั่งทองนั่นแหละครับคุณผู้ชมคือแบรนด์นั้นเลยและครั้งนี้เองลิซ่าเลือกใส่ชุดอาสวาแบรนด์ไทยคือสวยนะชุดมันเข้ากับรูปร่างของเธอเป๊ะเลยแถมมีผ้าคลุมไหล่อีกสวยมากสวยแล้วก็ดูดีดูชั้นสูงอ่ะโดยเฉพาะช่วงที่ลิซ่านั้นเดินเข้ามารอรับเครื่องราชนี่แบบว่าโอ้โห การวางตัวเอ่ยการก้าวเอ่ยการจัดระเบียบร่างกายเอ่ยคือมันดีมากมันดูเหมือนว่าคนมีสกุลลุนชาติแบบว่าชนชั้นสูงคือให้อารมณ์นั้นเลยและเธอนั้นก็ได้รับคำชมมากในการเธอเดินในครั้งนี้แล้วก็รวมถึงชุดของเธอคือเธอได้รับคำชมทุกชุดและก็วางตัวที่ดีมากๆภาพนิ่งว่าสวยท่าเดินนี่คือสวยมากว่าไม่ได้นะคุณผู้ชมและก่อนจากกันไปนะครับขอพูดถึงสมเด็จพระเจ้าชายชาลที่สามก็แล้วกันสมเด็จพระเจ้าชายชาลที่สามนะครับทรงอยู่ในพระราชวงศ์วินเซอร์พระนามเต็มของท่านก็คือชาลฟิลิปอาร์เธอร์จอร์จพระราชสมภพเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนคริสตศักราช หนึ่งเเก้าสี่แปด เป็นพระมหากษัตริย์สหราชอาณาจักรและอีกกว่า สิบสี่ ประเทศ เครือจักรภพเสด็จขึ้นครองราชย์หลังจากที่สมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่สองได้เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ แปด กันยายน สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา โดยพระองค์นี้นะครับเป็นรัชทายาทที่ดำรงพระยศองค์รัชทายาทที่ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ถึง หกสิบสี่ ปีโดยประมาณ และยังเป็นรัชทายาทที่พระชนมายุมากที่สุดที่สืบราชบัลลังก์สหราชอาณาจักรก็คือ เจ็ดสิบสาม ปี เก้า เดือน ยี่สิบสี่ วันนั่นเอง และนี่คือเรื่องราวที่ผมนำมาอัปเดตให้ฟังในคลิปคลิปนี้ครับ และก่อนจากกันไปนะครับในคลิปนี้หากใครสนใจ Netflix Premium เดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท ชัดตาแตกแบบ โฟร์ เค Ultra เอช ดี ก็ลองสแกน คิว อาร์ Code หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปเพื่อเข้าไปสอบถามกันได้เลยครับ